ครับสายฟ้ามอปลายพาเที่ยวเร็วสายฟ้ามอปลายพาเที่ยวเร็ว
ไฟฟ้ามาไปพาเที่ยว
ไปเราไปกันไป ตรงนู้นกันไปแถวนากันนะครับ ไป
เมื่อกี้ได้เสียงไหมครับ อันนี้มีเสียงไหม มีเสียงไหมที่ยิงปืนอ่ะ มีเสียงไหมพี่บาย มีไหม
นี่
โอเค เมื่อกี้ไปยิงปืนไว้น่าจะมีเสียง เดี๋ยวผมไปยิงปืนให้ดูนะครับ
ปล่อยไปได้ถูกไหม
เดี๋ยวผมไปยิงปืนให้ดูกันนะครับ
วันนี้จะพา
พ่อพี่เบ็ดตกป่า
นี่บ้านที่กำลังทำนะครับ บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านที่กำลังทำนะคะนะครับ ใช่ไหมพอด บายพอดนี่พอดชื่ออะไรแนะนำตัวเขาก่อน
ชื่อ
พอด
พอครับ
พอดชื่ออะไร
ชื่อเป้ยค่ะ
ชื่ออะไร
ตัวนุ่มนิ่มค่ะ
ผมชื่อหมอปลายครับ